และสิ่งที่เมื่อเมื่อสักครู่อาจารย์อารักษ์แตะไปถึง จี ดี พี เนี่ยพอย้อนกลับไปดู
ครับ
จี ดี พี ประเทศไทยนะมันแย่ที่สุดในอาเซียนเลยนะยกเว้น
ใช่ครับแย่ที่สุด
ยกเว้นสามสี่ ประเทศนะเฮ้ยเรามาอย่างนี้ได้ยังไงอะเราแย่กับ
ใช่ครับ
มาเลแย่กับเวียดนามทั้งทั้งที่ปัญหาที่ทุกคนเผชิญมันก็เหมือนกันอะไม่ได้แตกต่างกันแต่ทำไมเขาเขา
ใช่ครับ ครับ
pick up เขาฟื้นตัวได้เร็วกว่าแล้วแล้วอัตราการขยายตัวเขาก็ดีกว่าตั้งแต่ไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองเนี่ยเออก็ดีกว่าเออประหลาดมากเลย
อืม ครับ อืม คือ คือจะไปเทียบกับใครใช่ไหมครับ จะไปเทียบคนในลีกเดียวกัน
ครับ
อ่ะ ก็อาเซียนของเราเนี่ยนะครับ
เออ
เราก็สู้ใครไม่ได้อะครับ
ฮะ
ในลีกเดียวกันนะครับ
ครับ
อินโดก็สู้ไม่ได้นะครับ
อืม
มาเลก็สู้ไม่ได้
อืม
ใครก็สู้ไม่ได้ อาจจะไปเทียบเวียดนาม ซึ่งเขากำลัง challenge เราขึ้นมา ก็สู้ไม่ได้อีกครับ
เออเขาก็ดีกว่าใช่
ฟิลิปปินส์ก็สู้ไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้น among
อ่าก็ดีกว่า
among top top ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ที่อยู่ในอะไรที่พูดคุยกันได้เนี่ย
เออ
เราเร็วกว่าเขาหมดเลยนะครับและที่สำคัญก็คือไอ้ที่บอกว่าคุณเป็นหนี้กองทุนน้ำมันแสนกว่าล้านก็ดีอะไรก็ดีเนี่ย
เออฮะ
หรือกฟผ.มีติดลบไป
อืม
แปดหมื่น กว่าล้าน ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับเรื่องของพลังงานเนี่ยนะครับ
อืม ใช่
ปรากฏว่าเงินเฟ้อของเราก็มากกว่าพวกเขาครับ
โอ้
เงินเฟ้อเรามากกว่าอินโด
โอ้
เรามากกว่าสิงคโปร์ ซึ่งคุณบอกว่าราคาน้ำมันแพงกว่าเรานะครับ
อ๋อ ครับ
อืม คือถ้าถ้าเงินเฟ้อเราด้อยกว่าเขาหรือน้อยกว่าเขาเพราะเราเราคุมน้ำมันเนี่ย
เออ เออ
และคุณก็คุยตลอดเวลาไอ้แล้วน้ำมันไม่ได้แพงที่สุดนะ
อ่าฮะ อืม
มีคนแพงกว่าคุณก็ยกประเทศเหล่านี้ที่เขาไม่ได้ควบคุมราคาน้ำมันเนี่ยนะครับ
อืม อืม ครับ
ทั้งสิงคโปร์ก็ดีทั้ง
อืม
อ่า รอบข้างเนี่ย ทั้งเวียดนงเวียดนามเนี่ยนะครับ
อ่าทั้งมาเลอ่า
แต่ปรากฏว่าเงินเฟ้อพวกเขาไม่ได้สูงเท่าเรา
เออ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นล่ะครับนะครับ
เออ
เราเรา
เออ
เราบริหาร
โอ้นี่ท่าน
เป็นหรือเปล่า อ่า เราบริหารเป็นหรือเปล่านะครับเราใช้เงินเป็นหรือเปล่านะครับในขณะที่ปากเราบอกว่า
นี่ไง อ่าฮะ เออฮะ
อุ้ยกองทุนติดลบแสนล้านนะครับ กฟผ.เรื่องพลังงานก็ติดลบไป
อืม
แปดหมื่น
อืม
กว่าล้านนะครับ
อืม
แต่เงินเฟ้อของคุณสูงกว่าคนอื่นหมดเลย
เออ
<laughs> ไอ้ผมแปลกใจมากครับ ผมแปลกใจว่าเอ๊ะ
อ่าฮะ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ มันเกิดอะไรขึ้นครับ
ครับ
ไม่ต้องมาอธิบายผมหรอก
อืม
เพราะว่าตัวเลขมันฟ้อง พี่
อืม
<laughs> พี่บ๊วยพี่สุรชัยตัวเลขมันฟ้องว่า
เออ เออตรงนี้อาจารย์สุรชัยพอจะเฉลยได้ไหมทำไมเออภาพรวมทำไมเงินเฟ้อเราเนี่ยแพงทั้งทั้งที่
ผลมันไม่ได้เรื่องครับ ครับ
จี ดี พี เราแย่กว่าเขาเออประหลาดอย่างที่อาจารย์รักษณ์พูดอันนี้มันมันมันพิลึกแล้วนะมันไม่ปกติละอ่า
อืม
ก็
เออ
อันนี้อันนี้ก็เป็นเรื่องที่
พิลึกมาก
อยู่ที่จะพูดมุมไหนแล้วก็จะเล่นตัวเลขไหน
ครับ
ผมว่าวันนี้สิ่งที่มันบอกว่าวิกฤตศรัทธาที่อาจารย์อารักษ์พูดเนี่ย
เออ
มันก็มีผลไปยังหน่วยงานต่างๆด้วย
อืม
ครับ
อืมอืม
รวมไปถึงอาจจะเป็นอย่างอย่างล่าสุดมีการประกาศเรื่องผลประกอบการของ เอ่อ ของแบงก์เอ่อทั้งหลายเนี่ย
อ๋อของแบงก์ อ่า
เห็นไหมครับมันก็มีตัวเลขกำไรขึ้นมา
ครับ เออ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่ามีกำไรอะไรเยอะแยะไปหมดเลย
ครับ
ครับ
มันก็อยู่ที่ว่าจะเอามุมเอาเขาลมปากคนจะพูดมุมไหน
อืม
จะพูดว่าแหมมันขยายตัวดีจะพูดว่า
อืม
ดูแลเศรษฐกิจฟื้นแล้วจะพูดว่าเอ๊ะปล่อยสินเชื่อมากขึ้น นะเป็นเพราะว่าลูกค้า ดีแล้วแข็งแรงแล้วอะไรแล้วปล่อยสินเชื่อนู่นนี่นั่น มันอยู่ที่มุมมุมพูดเอามุมลมปากมาพูด
อืม
ถ้าจะพูดในเชิงข้อเท็จจริง
อืม
มันก็ มันอยู่ที่ตอนนี้ฟังดูแล้วมัน หน่วยงานทั้งหลายออกมาพูดเนี่ยมันค่อนข้างจะปรุงแต่งจนคนเขา
อืม
อืมอืมคนไม่
ศรัทธาน้อย
ให้คนรู้สึก
คนคน
ลงนะ
ว่าโลกสวย
ไม่เชื่อครับใช่
ใช่ไหมอาจารย์ยัง
อ่าฮะ
ใช่
ครับ
บอกว่าวันนี้เศรษฐกิจดีคนก็กลายเป็นว่ายิ่งพูดกับคนกลับไม่ค่อยเชื่อ
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
เออ
อืม
วันนี้บอกว่าเฮ้ยโอ้โห ส่งออกดีท่องเที่ยวกลับมากับ เอสเอ็ม
อืม
อี เริ่มดีขึ้นเนี่ยคนไม่ค่อยเชื่อ
อืม ครับ
จนกระทั่งมันกลายเป็นยิ่งแบบนี้ซับทับถมสะสมไปเนี่ย
ใช่ เออฮะ
เราสังเกตได้เลยทุกหน่วยงานเวลาตอนนี้ออกมาพูดเนี่ยรวมไปถึง หน่วยงานที่มีข้อมูลอย่างสภาพัฒน์มาพูดตัวเลขเนี่ยหรืออย่างเมื่อกี้ที่บอกกระทรวงแรงงานออกมาพูดตัวเลขเนี่ย
ครับ อืม
มันทำให้ทุกคนมีข้อสงสัยหมดเลย
อืม
อันนี้ผมว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่อง วิกฤตศรัทธาทางด้านตัวเลขการบริหารจัดการนะ มันเป็นเรื่องวิกฤตศรัทธาของการสื่อสารทำความเข้าใจกับประชาชนนะ
เออฮะ อืมของข้อมูลความน่าเชื่อถือ
บางทีมันก็ไม่ได้ยอมรับ ความตรงแบบแบบตรงไปตรงมา ใช่ไหม
ครับ
บางทีก็พูดแบบมันไปพูดแล้วพยายามพูดในเชิงบวก
อืม
พยายามจะหาเหตุพูดในเชิงบวก ใช่ไหมอย่าง
อืม
เอ็น พี เอ็น พี แอล แบบไม่เพิ่มขึ้นบอกว่าเนี่ยเห็นไหม
อ่า
เริ่มดีเริ่มปรับโครงสร้างนี่อะไรต่างคนก็ไม่ค่อยเชื่อ
อืม ครับ
ครับ
อ่าครับ
ไม่พูดดีกว่า
เออ
ไอ้วิกฤตศรัทธาแบบนี้มันไม่จำเป็นต้องพูดทุกเรื่องไม่จำเป็นต้องพูดทุกเม็ด
เอ้ย ครับ
นะครับ
อืม
อย่างวันนี้เอาง่ายๆอีกอันหนึ่งก็คือว่าปากท้องคนเนี่ย
และ ครับ
ท่านผู้ฟังเรารายการเราบอกว่าเรื่องปากท้องเนี่ยสองเดือนที่ผ่านมาอะไรมันขึ้นไม่พูด
อืม อืม
แล้ววันนี้อะไรมันลงไม่บอก
ครับ
ก็เหมือนกับว่าทุกคนก็จะ perceive หรือรับรู้แต่ว่าเนี่ย
อืม
ค่าไฟก็จะขึ้นแก๊สก็ขึ้นไม่เห็นลงเลย
อืม อืม
ไอ้นู่นก็ขึ้นไม่เห็นลงเลยแต่ทำไมหมูถึงลงอ้าว
อืม เออ
อืม
เกษตรกรซวยอีก
หมูเถื่อน
มะนาวลง อ่ะ
เออครับ
กุ้งก็ลงอีกเพราะว่ามีการบังคับ
เออ เออ
เกษตรกรหนักเลยแต่ว่าปุ๋ยแพงไม่บอก
อืมอืมอืม
อย่างเงี้ยมันมันเกิดทำให้เกิดความไม่น่าเชื่อถือแล้วเวลาถึงเวลาหน่วยงานเราพูดเรื่องใหญ่ๆอย่างเมื่อกี้เรื่องพลก.เป็นหนี้แสนห้าหมื่นล้านกองทุนพลังงานคนก็ยิ่งตกใจ
ครับ เออฮะ เออ ครับ อืม อืม อืมบอกไม่เป็นภาระหนี้สาธารณะเออ
วันนี้วันนี้ก็เลย ก็เลยอยากจะฝากบอกเอ่อเอ่อผู้ชมรายการ
ครับ ฮะ
เวลาบริโภคข่าวสารพวกนี้ก็เราเองก็ต้องฟังหูไว้หูดู
อืม
นะครับเพราะว่าบางทีเอ่อมันมันอาจจะมีส่วนที่พยายามปรุงแต่งก็เยอะ
อืม
ครับ
อืมฮึ
ครับตัวเองก็ต้องไปลองศึกษาดูข้อมูลนะครับ
อืม
ในขณะเดียวกันผมคิดว่าหน่วยงานต่างๆของรัฐเนี่ย ไหนๆก็อยู่ปลายเทอมของ รัฐบาลแล้วเนี่ยผมว่าถึงเวลามาพูดพูดเรื่องจริงกันดีกว่าไหม
อืมฮึ ครับ
อะไรไม่ดีก็บอกไม่ดีอะไรดีก็บอกดีอะไรกำลังจะดีอะไรที่มันไม่ยังไม่ยังทรงๆยังสุดๆอยู่ก็พูดมาเถอะ
ใช่ อืม อืม อืม
ผมคิดว่าประชาชนก็รับแบบนี้ได้มากกว่าดีกว่า
ครับ อืม
อืม
ใช่ไหม
อย่าให้คนไทยมารู้จากเอ่อเครดิตเรตติ้งที่ฝรั่งเขามามาบอกนะไม่ว่าจะเป็น Fitch Rating
เออ ครับ เออ ผมชอบหน่วยงานหนึ่งออกมาพูด
หรือเอสแอนด์พี
แล้วก็ไปพูดในพรรคการเมืองหนึ่งไม่เอ่ยนามแล้วกัน
ครับ อืมฮึ
ครับ
ก็คือเครดิตบูโร
อืม
อืมอืมอืม
คุณ
ครับ
เอ็ม ดี ซี อี โอ ของเครดิตบูโรเขาเป็นคนพูดตรงดี
ครับ
อืม
อ่าอ่าอ่า
เออเขาบอกเลยว่าประชาชนตอนนี้เป็นหนี้เท่าไหร่หนี้ครัวเรือนเท่าไหร่แล้วมัน
ใช่ ใช่
เอ่อเป็น เอ็น พี แอล เพิ่มขึ้นในขณะที่ปรับโครงสร้างหนี้ได้ลดลงนะแสดงถึงยังอ่อนแออยู่ยังจ่ายไม่ได้ไอ้ไอ้ไอ้สินเชื่อที่เฝ้าระวังมันลดลงแ
อืม อืม อืม
อืม
ต่ไม่ได้แปลว่ามันดีขึ้นเพราะว่ามันมันลดลงมาจากการดีขึ้นแต่มันลดลงเพราะมันตกหน้าผาไปแล้ว
ครับ อืม อ่า อ่า
<laughs>
อ่าอ่ามันตายไปแล้วเออ
กลายเป็นเอ็น พีแอล ไปแล้วไงเส้นเอ็น
ตายไปแล้ว
ครับ
พีแอลมาเลยขึ้นแต่เส้น
อืมอืม
เออ
เฝ้าระวังที่ว่า mention special mention มันลดลง
อืมมันลด ลงอืม อืม
ครับ
เออผมผมฟังดูแล้วผมบอกเอออย่างเงี้ยคุณพูดความจริง
เออ เออน่าเชื่อถือใช่มัน
ครับ
คนก็จะเชื่อว่าเอ้ย
มันสมเหตุสมผลเออ
ก็นึกภาพออกเฮ้ยมันยังไม่ดีจริงมันจะได้ไม่ประมาท
อืม
ครับ
ใช่ไหมเฮ้ยมันยังต้องเฝ้าระวังอยู่เรื่องอะไร
อืม อืม อืม
แต่พอมาบอกไอ้นั่นก็ดีไอ้ท่องเที่ยวก็มาไอ้นั่นก็กำลังจะเงยแบงก์ปล่อยกู้แล้วนี่ละนาดเลยดีมากเลย
อืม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 
ครับ
กำไรท่วมเลยเฮ้ยไอ้แบงก์กำไรท่วมไม่ได้แปลว่าสัญญาเศรษฐกิจจะดีนะ
เออ เออ
สัญญาลูกหนี้จะซวย เพราะ
เออ
อืม
ว่า ลูกหนี้มันตกแต่ทำไมแบงก์กำไรเพิ่มเจ้าหนี้เพิ่มแต่ลูกหนี้ตก
เออ เออ อืมอืม
ไอ้อย่างเงี้ยมันยิ่งความเหลื่อมมันยิ่งไปห่างนะ
ใช่ใช่
จริงไหมฮะแล้วก็แปลว่าเฮ้ย
เออ
แล้วที่แบงก์กำไรเพิ่มมัน accrue ดอกเบี้ยอย่างเดียวหรือเปล่าหรือ
ครับ
อ่า
ว่ามันได้ cash basis เข้าไปวะ
ครับ
อ่ามันก็เกิดสงสัย
อืม
คนมีความรู้อย่าง
อืม
นักการเงินเขาก็สงสัยได้
ครับ
เพราะฉะนั้นบางทีมันไม่ต้องมาแถลงหรอกว่าเจ้าหนี้กำไรเละเลยกำไรตั้งเท่านั้นตั้งนี้เพราะเศรษฐกิจมันดี
อืม อืม
ผมไม่เชื่อนะ
อ่าฮะ
แต่พูดในแบบเครดิตบูโรเขาพูดเนี่ยผมคิดว่านี้มีประโยชน์กว่า
เออ เออ ใช่ใช่ใช่
นะครับประโยชน์กว่า
ใช่อ่าฮะอ้าวก็ทิ้งท้ายจากอาจารย์สุรชัยนะว่าดูข่าวต้องรู้ให้เท่าทันข่าวด้วยเสพข่าวอย่างรู้เท่าทันอย่างมีสตินะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็ไปศึกษาหลักอริยสัจสี่ให้แตกฉานนะครับ